สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ Hot Vape โอ้โหมาอีกแล้ว
Thailand อืมอ่า
วันนี้เป็นน้ำยา
กลับมาอีกครั้งกับคลิปนี้เป็นน้ำยา อืม น้ำยาอะไร
พันธุ์ไทย
นี่อ่ะ
ก็คือเขามีมานานแหละอืม
อ่าอ่าอ่าอยู่มานานละทีนี้ก็คืออยากสนับสนุนกับเขาเออสนับสนุนของเขาเพราะว่าเขาเป็นน้ำยาร้อยมิลลิลิตรที่ราคาย่อมเยาและคุณภาพดีอ่า
ใช่ อืม คุ้ม ผมบอกว่าคุ้มเลย
ประมาณนั้นก็มีมาออกมาแล้วสี่กลิ่น ตรงขวดเนี่ยเออไม่ต้อง unbox ให้ดูนะอ่ะเนี่ยขวดก็คือจะเป็นภาษาไทยเลย เขียนว่าพันธุ์ไทย อันนี้ก็เป็นโลโก้ตัว P พันธุ์ไทยของเขา แล้วก็ข้างหลังก็คือบอก พี จี บี จี อยู่ที่อ่า พี จี บี จี ห้าสิบ ห้าสิบ ขวดขนาด ร้อยมิลลิลิตร นิกหก
อืม
อ่าก็เนี่ยก็เป็นขวดลักษณะประมาณนี้มีข้อมูลอะไรบอกรอบขวดเรียบร้อย
อืม ก็เดี๋ยวว่ากันก็คือมีอะไรมั่ง
อ่ะ
รสชาติอ่ะตัวนี้จะเป็น
รสชาติอ่าพันธุ์ไทยชีระเออภูแลภูแลเป็นอะไรนะสับปะรดปะ
อ่า สับปะรดอ่าพูดอะไร
อ่าอันนี้นะสับปะรดเป็นคิงคองกำลังแดกสับปะรดอยู่อ่าอันนี้เป็นพันธุ์ไทยพิกุลทอง
ชีชีราสอ่ะอ๋อพิกุลเหรอพิกุลก็จะเป็นมะม่วง
อ่า อ่าเป็นมดเนี่ยตอมะม่วงอยู่อ่าเป็นตัวนี้
มะม่วงมะม่วงสุกอ่ะ
มะม่วงสุกเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาลอง feel แล้วก็
ใช่แล้วตัวต่อไปเป็น
พันธุ์ไทยชีราส
ชีราสก็องุ่น
อ่าเป็นช้างกำลังแช่องุ่นอยู่
อืม
นี่เออตัวการ์ตูนเขาน่ารักดีนะแล้วก็เออ
<laughs> จับแน่ง เออ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่พันธุ์ไทยโชกุน
โชกุนก็เป็นส้ม
อ่าส้ม
ส้มโชกุน
อ่าเป็นรูปมังกรกำลังรับส้มอยู่อ่าเออ
เออ
มังกรเขียวเลยอ่าโอเคก็เดี๋ยวมาลองกันทีละตัวเลยดีไหมอ่าว่ากลิ่นเป็นยังไง
ที่ที่ที่เชียร์ตัวเลยเหรอสี่สี่อันเลยนะ
<laughs> เฮ้ยงั้น
นี่หกนะ
ก็ต้องลองเออนี่หก
เออแต่บอกว่าว่านี่หกของอันเนี้ยมาเลหรือว่าของคนไทยเนี่ย
พัน อืม
มันจะไม่เท่าของอเมริกา
อ๋ออาจจะไม่เท่าอยู่แล้วอ่า
ถูกป่ะอ่ะอธิบายหน่อยอาจารย์
ก็นิกเมกาเขาก็จะใช้แบบยังไงมันนิกอาจจะคนละตัวหรืออะไรมันมันจะเป็นส่วนผสมคนละอย่างกันอะเออก็ทำให้นิกเมกาเนี่ยมันแน่นมันดูดแป๊บเดียวมันคือตึงเลยแต่เนี้ยมันเป็นนิกที่แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเจือจางลงมาอะไรอย่างนี้แต่ก็คือดูดเพลินๆเออดูดเพลินๆอะไรอย่างนี้มากกว่าอืม
อืม ก็คือสมมุติอันนี้นิกหกถ้าเทียบกับนี้อเมริกานิกหกก็จะอันนี้ก็จะเป็นนิกสามของอเมริกา
อ่า นิกสามอ่าให้ตีอย่างนั้นอาจจะไม่ให้หกเต็มจริงๆเพราะเดี๋ยวบางท่านก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยหกเขาเคยดูดอเมริกามาอย่างเงี้ยเขาอยากขยับไปสายผลไม้
อืม อืมอืม
แล้วก็จะมาดูดเฮ้ยเชี่ยนิกหกเลยเหรอวะผมปกติผมดูดนิกสามเดี๋ยวนิกหกแม่งจะน็อกป่ะเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ขนาดนั้นมันจะแบบเออเป็นของถ้าเป็นของไทยของมาเลยเนี่ยนิกก็จะประมาณดูดลื่นๆสบายๆแน่นอนอ่าไม่แทงคอเออประมาณนั้น
อืม อะไรประมาณนั้นโอเคเริ่มจากโอ้โหสีทำไมมันอือหือ
โอเค เออก็ อ่าชี้มากเอาตัวนี้เลย
<laughs> อะไรอ่ะ
อ่า พันธุ์ไทยภูแลสับปะรดครับผมอ่ะนี่คือขวดใหม่ทุกขวดเลยอ่าก็รีวิวให้พันธุ์ไทยเขาเลยเนี่ยอ่าขวดใหม่เลยอ่าคือซื้อมาแกะเองรีวิวให้เลยโอเคมาเดี๋ยวผมหยดก่อนเออตัวนี้สีเข้มเนาะ
รู้เหรอ อืม ใช่
จะหยดไหมหรือหยดตัวเดียว
หยด หยด
นี่มันต้องงี้
เอ้ยหยดตีตัวเดียวมั้ง
แล้วแต่
เออจะได้สำลีมันจะได้แบบ
อ่าเราจะได้เออเพราะเราก็ไม่ได้ทันเปลี่ยนสำลีทุกอันอืม
อ่าไม่มั่ว ใช่ใช่
อันนี้เริ่มกันที่พันธุ์ไทยภูแล
พูดเลย
สับปะรด ว้าว เฮ้ย อืม เป็นสับปะรดที่มีมิตินะ คือแวบแรกไปก็เป็นสับปะรดสดสดๆเลยอะสดๆแบบฉ่ำๆสับปะรดผ่าจากลูกแล้วก็เหลืองๆฉ่ำๆอย่างนั้นเลย แต่ตอนท้ายอะทำไมผมไปจับออกเป็นนมเปรี้ยวหรือว่าอะไรสักอย่างอะเออเป็นสับปะรดที่มีมิติอะคือตอนแรกก็เป็นสับปะรดหวานๆทั่วไปที่เรากินกันนี่แหละ แต่พอพ่นออกมา มันมีมิติอะไรบางอย่าง มีมีกลิ่นหอมอ่ะ เหมือนทำให้สับปะรดมันหอมขึ้นมา
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้เป็นกลิ่นสับปะรด ถ้าใครชอบสับปะรดก็ตัวนี้ก็โอเค หวาน เป็นสับปะรดหวานไม่เปรี้ยว
อืม
ความเย็นมีไหม ความเย็นมีอ่อนๆเลย
ก็ถือว่าเย็นอยู่
ไม่เป็นมาตรฐานเรา
อื
<laughs> ถ้ามาตรฐานเราอ่ะเราต้องทำใจเป็นกลาง
ม
เราต้องบอกว่าเย็น เพราะว่าถ้าบางทีผมยังพูดเลยว่า จีเกฟ จีเกฟองุ่นยาวไม่เย็น
แต่จริงๆมัน
<laughs> องุ่นดำไม่เย็น แต่บางคนดูดไปโหเย็น
คน เย็น
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ชุ่มปอด เออสำหรับผมก็เป็นสับปะรดภูแลอะไอสับปะรดลูกเล็กๆอ่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ใช่เออ
อ๋อมันชื่อพันธุ์สายพันธุ์อย่างนั้นอืม
ใช่ก็คือสับปะรดภูแลอย่างนั้นอ่ะถ้าใครเคยกินนะก็จะรู้ว่าเออมันคือสับปะรดอย่างนั้น
จะหอมใช่ไหม
เออใช่หอม
อืม
หวานไหมผมว่าหวาน
หวานหวานค่อนข้างหวานอืมอืม
รวมๆแล้วอร่อย อืมผมถือว่าผ่าน
ใช้ได้ใช้ได้แล้วเออ
ใช้ได้ถือว่าดี
โอเค ก็เนี่ยนะ ไม่ได้ผิดหวังตามคุณภาพที่เราคาดหวังไว้
อืม ใช่
อันนี้พันธุ์ไทยพิกุลทองเป็น
โอ้ตัวท็อปเลยเนี่ยเอามานี่เลย
มะม่วง อันนี้ตัวท็อปเลยเหรอเอามานี่เลย
ตัวท็อป มานี่เลยอ่ะเปิดหน่อยอ่ะ
อ่า
โอ้โหดังแกรก
ไม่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 อืม
ไม่เก็บไว้ขายเลย
ไม่เก็บไม่เก็บเราอยากรีวิว อยากให้ท่านรู้ว่ากลิ่นแต่ละตัวเป็นยังไง
ใช
อัน่นี้เป็นมะม่วงนะมะม่วงมะม่วงยังไงไม่รู้ต้องลองก่อน อ่ะมาหยดหยดหยดผมก็หยด
เอาด้วยเหรอ
เอาด้วยด้วยด้วยคิดว่าตัวนี้ท่านบอกมาว่าตัวท็อปเนี่ยเออผมต้องลองแล้วแล้วล่ะ
อืม อร่อยจริง
อืม
เคยเคยเคย test อยู่
อ๋อเอาก็แบรนด์นี้เขามีมานานแล้วเนาะ
ใช่ใช่
น่าจะผ่านตาหลายๆท่านไปแล้วแหละอ่านี่เราเปิดไว้
ใช่แล้ว
นี
อืม่ สวรรค์
ควันก็เยอะนะ พี จี โอ้ ว้าว
ตัวเนี้ยเย็น
อืม ตัวนี้เย็นกว่าภูแลนี่มันฟินกันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันคือมะม่วงสุกอ่ะ
อืม ตัวนี้เย็นกว่าภูแลพอสมควรเลย เดี๋ยวผมพูดก่อนเลยก็คือสัมผัสได้คือเป็นมะม่วงสุกเลย มะม่วงที่แม่งอยู่คู่กับข้าวเหนียวอ่ะ เป็นมะม่วงฉ่ำๆแบบมะม่วงสุกไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่มะม่วงแบบเปรี้ยวมะม่วงแบบเออเขียวๆอ่ะ เป็นมะม่วงเหลือง เหลืองเหลืองจ๋าๆเลยสุกอย่างนั้นเลย และมีความเย็นมากกว่าภูแลก็คือ ถ้าตัวนี้พูดคำว่าเย็นก็คือเย็นเลย เย็นค่อนค่อนข้างเย็นเลย
ใช่
อืม
เออ ของผมก็คือมะม่วงเป็นมะม่วงสุกนะเออมันอาจจะเป็นมะม่วงแบบมะม่วงสุกแต่งกลิ่นน่ะก็คือมะม่วงเหมือนมะม่วงสเวนเซ่นน่ะ
อ๋อ
ใช่
เออใช่เข้าท่าอยู่
ใช่ไหมอืมเป็นมะม่วงแบบแต่งกลิ่นอ่ะเออแล้วก็เย็น
ในคำพูดนี้ อืมอืม อืมอืม
อร่อย
อ่า
ผมชอบ
อ่าเป็นไอติมมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยพูดได้นะว่าเป็นไอติม
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่แต่ไม่ใช่ไอติมมะม่วงนะมันคือมะม่วงแค่บอกว่ามันแต่งกลิ่นอ่า
ไม่ใช่ อ่าแต่งกลิ่นเป็นรสมะม่วงในไอติมอะไรประมาณนั้นอ่าแล้วเขาไอติมมาอันนี้ดีดีดีนะติดติดอันดับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจัดอันดับกันอีกทีนะอ่า
อืม อ่า เย็น ผมชอบ ได้ ได้ต่อไปเป็น
อ่ะตัวต่อไปเป็นพันธุ์ไทยชีราสเป็นองุ่นอ่าองุ่นก็น่าจะเพนเพนนะเราน่าจะสัมผัสกันอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้โหขวดซีลมาดีมากเลยฮะอ่าต้องบอกเจ้าของแบรนด์เลยว่าขวดอะไรนี่ก็ใช้คุณภาพโอเคแล้วก็ขวดซีลมาดีเลยนะแน่นปลักเลยเดี๋ยวขอเคลียร์สำลีสักครู่นะฮะโอเคอันนี้เป็นพันธุ์ไทยชีราสคือพันธุ์ไทยองุ่นโอ้ย
ได้เรื่องไหม
ได้เรื่องตัวนี้พันธุ์ไทยชีราสอ่าผมนึกภาพองุ่นเคียวโฮเคียวโฮที่ไม่ได้เต็มคำว่าเคียวโฮเท่าไหร่แต่มีความองุ่นแบบเปรี้ยวดูดมาคือเปรี้ยวปี๊ดเลยเปรี้ยวเรียกว่าเปรี้ยวมะนาวเลยก็ได้คือเปรี้ยวมาเลยในคำแรกที่ดูดเนี่ยคือเปรี้ยวแล้วพ่นออกมาเนี่ยเป็นกลิ่นองุ่นออกเคียวโฮอ่าองุ่นหอมอ่าองุ่นหอมตบท้ายก็ถือว่ากลมกล่อมใช้ได้อยู่ก็ถือว่าอร่อยตัวนี้ความเย็นความเย็นน้อยกว่าพิกุลทองความเย็นผมว่าออกออกออกแนวภูแลมากกว่าอ่ะแต่มีความเย็นอ่ะมีความเย็นอยู่เป็นไงเปรี้ยวอืม
ใช่มันมาถึงมันเปรี้ยวแต่รสองุ่นเนี่ยมันมาท้าย
อืม อ่าผมว่าเหมือนองุ่นเคียวโฮเลยนะในหลายๆแบรนด์ที่เคยดูดนะเนาะเคียวโฮได้เลย
ใช่ ทำเล่นมันนะ
ใช้ได้ใช้ได้
สาม
นี่ที่ผ่านมาสามตัวนี้คือเรา
ผมมึนเหมือนกันนะ
ให้เออแสดงว่านิกนิกเขาก็ใส่ถึงเหมือนกัน
ใช่
คือดูดมาสามตัวนี้ใช้ได้หมดเลยกลิ่นโอเคมาตัวสุดท้ายเป็นส้ม
อืม
ส้มเนี่ยเข้าทางผมแน่นอนผมชอบส้มเลมอนมะนาวเนี่ยผมชอบอยู่แล้วมังกรมังกรมาโอเคอ๋อมังกรนี่จะเป็นสีเข้มเหมือนภูแลเลยเนาะเข้มอ๋อพอๆกันกับภูแลสองตัวนี้สีเข้มอันนี้ก็แปลกใจไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวต้องถามเจ้าของแบรนด์ดูว่าเป็นยังไง
อืม เข้มเข้ม อืม
อือหือ
ส้มไหม
ส้มแต่ในใจผมอ่ะเย็นพูดถึงความเย็นก่อนเลยเย็นพอๆพิกุลทองเออมันมาคู่สองตัวนี้นะชีราสกับภูแลเนี่ยจะเป็นเย็นปานกลางแต่ถ้าพิกุลทองกับส้มเนี่ยคือเย็นเลยเย็นค่อนข้างแบบค่อนข้างเย็นเลยอะเย็นสูงอะอ่าส้มนึกภาพแฟนตาส้มเป็นเป็นส้มเหมือนน้ำอัดลมมากกว่าไม่ได้ส้มเป็นผลขนาดนั้นอ่าแต่ผมว่าเป็นส้มโชกุนไหมโอเคปลายๆออกมาเนี่ยอืมเป็นเป็นเหมือนผลไม้ส้มโชกุนอยู่แต่ผมจับส่วนตัวผมนะจับได้ก็คือแฟนตาแฟนตาส้มคล้ายๆอืม
พอกันเหมือนกันของผมเออแต่บอกว่ามันเหมือนเป็นส้มแบบซ่าๆนะ
อืม เออออกซ่าๆหน่อยเนี่ย
ใช่
มันจะออกไปทางน้ำอัดลมมากกว่านะอืม
ใช่ถามว่าน่าอารมณ์ไหมก็อ่ะใช่น้ำอารมณ์แต่ความซ่าเนี่ยมันประมาณดูสไหม
อืม ไม่ไม่ไม่
ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงเลย
อืม
ไม่ถึงมันจะเป็นซ่าอ่อนๆอ่ะซ่านิดๆน้ำอัดลมก็คล้ายๆแฟนต้าแหละเออก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวซ้ำเลย
ใช่เหมือนน้ำอารมณ์มากกว่า ใช่ ใช่ แต่คือส้มมันส้มจริง
อืมแต่ส้มส้มก็คือส้ม
ๆใช่
ออกผลไม้ส้มเลยไม่มีกลิ่นอื่นมาผสมอะไรอย่างงี้อืม แต่ผมไม่ชอบส้มไง
สายส้ม
ผมเป็นอ่าผมเป็นสายส้มสายเลมอนอยู่แล้วผมชอบในแนวกลิ่นเปรี้ยวๆอย่างนี้เออทำให้ชอบตัวองุ่นไปด้วยเพราะองุ่นมันเปรี้ยวเปรี้ยวในตอนแรกแบบเฮ้ยเปรี้ยวแม่งแบบถูกใจเลยอะดี
สายส้ม อืม อืม อืม
อ่ะ
เอ้ยมันดีหมดนะ
ทุกตัวความหวานนี่ก็คือหวานกำลังดีไม่ได้หวานจี๊ดแบบอ่ามันพวกองุ่นมาเลยอะไรตัวอื่นเออก็คือหวานแบบหวานกำลังพอดีพอดีเออ
ใช่ เขาทำมาดีนะผลไม้
เออออกมาสี่ตัวเนี่ยราคามันอยู่ที่สองร้อยกลางๆเออในราคาร้อยมิลลิลิตรเนี่ยถือว่าคุ้มมากแล้วคือเอาไปลง
ใช่
pod เนี่ยก็น่าจะสบายสบายแล้วร้อยมิลลิลิตรอะใช้ยาวๆแน่นอนใช้สักพักอะเออเออ
นานราคาไม่แพงเนี่ย
ราคาเนี่ยที่บอกไปแล้วสองร้อยกลางๆเออ
ประมาณไม่เกินสองห้า
อ่ะซื้อแบบไม่เกินสองห้าซื้อบางพรีเมียมแม่งสองร้อยสามสิบแต่หกสิบมิลลิลิตรละ
ใช่
เอออันนี้ร้อยมิลลิลิตรสองร้อยห้าสิบ
อยู่ยาว
เออแล้วกลิ่นผลไม้ที่เขาทำมาเนี่ยก็หอม
อืม แล้ว บอกนิดนึงว่าพันธุ์ไทยเนี่ยคือทำผลไม้เนี่ยอย่างนี้เลย
อ๋อเขา
เพราะว่าเหมือนของเขาจะมีแต่ผลไม้นะ
มีมีแต่เขาแจ้งข่าวมาแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะออกรสมะนาว <laughs> มะนาวมะนาวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรีบลองเลย
มันเป็นผลไม้ไหมมะนาวก็ผลไม้
มะนาวเป็นผลไม้เออ
นะก็คือก็คือแบรนด์พันธุ์ไทยเนี่ยคือเป็นแบรนด์ผลไม้เลย
อ่าแล้วเขาจะมีออกขนมมา
ใช่ จะมีขนมด้วยโอ้โห
จะมีขนมเขาแจ้งข่าวมาอันนี้ก็ล่าสุดวันนี้วันที่ยี่สิบเนี่ยนะวันที่ยี่สิบกว่าเออปลายเดือนตุลาเนี่ยเออเขาจะออกกลิ่นผลอ่ากลิ่นขนมออกมา
อืม จะมีอีก
อ่ามีขนมออกมาใหม่ก็เราก็จดจ่อจดใจ
ใช่
ตั้งใจรอเลยแล้วออกมะนาวมาด้วยแม่งเข้าทางผมเลยอืม
มันเปรี้ยวๆนะ
อ่าใช่
เออชอบชอบมะนาวเนี่ย
เออเนี่ยอันนี้ตัวสองตัวนี้ก็เปรี้ยวแล้วเนี่ยอยากได้มะนาวเนี่ยมันจะเปรี้ยวขนาดไหนอืม
อืม ต้องลองอ่ะจานดับดีฝ่า
จะอันดับดีกว่าอ่าในใจผมเลยอันดับหนึ่งน่าจะเป็นพิกุลทอง
โอ้โห
ตรงใจกันใช่ไหมเพราะว่ามะม่วงมันหอมหอมจริงๆ
ใช่ อืม
เออมะม่วงมะม่วงมันมันตรงปกอ่ะมันมะม่วงจ๋า
ตรงมากอ่ะแล้วมันอร่อยมาก
เออพอเป็นอันดับสองของผมน่าจะเป็นส้มอ่าผมชอบส้มอ่าอันนี้ส่วนตัวผมชอบส้ม
อืม นะฮะ
ไม่อันดับสองอ่ะผมให้คะแนนร่วมเลยคืออ่าชีราสองุ่นเพราะองุ่นมันก็เปรี้ยวมันแล้วหอมแล้วก็เป็นอ่าส้มเนี่ยคะแนนอันดับสองร่วมกันอ่าให้เท่ากันทั้งคู่ส่วนอันดับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นภูแลอ่าไม่ใช่มันไม่ดีแต่โอเคผมชอบตัวอื่นมากกว่า
แล้วแต่คนคนเราไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าใช่อ่าแอดเดสก็จัดอันดับ
เหมือนกันเลย
เหมือนผมเดียเลยเหรอ
พิกุลทอง
อ๋อพี่กุลดอนมาหนึ่งหนึ่งอ่า
มาหนึ่ง มาหนึ่ง อันสองก็จะเป็นอันนี้
ชีราส เดี๋ยวเจ๊เชเป็ด
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อ่าอ่าโอเคอันดับสองผม
ผมไม่เห็น
ไอเชี่ยเอ้ยอ่ะเดี๋ยวจับให้จับให้
อ่า
อ่า
เอออันไหนนะอันดับหนึ่งคือพิกุลทอง
พิกุลทอง
อันดับสองคือชีราสสามก็โอ้ไม่เท่ากัน
ชีราส อ๋ออ่าเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ละคนก็ความชอบไม่เหมือนกันก็จัดไปลองอ่าอันนี้ดีทุกตัวอันนี้อ่าอันนี้เราให้คะแนนดีทุกตัวไม่ได้อวยไม่อะไรก็คือดูดแล้วเราโอเคใช้ได้
อย่างนี้ดีกว่า อืม ใช่ จัดไป ดีทุกตัว ใช่แล้วความมึนเนี่ยผมว่ามึน
มึนๆนี่ก็เริ่มรู้สึก
ถ้าถามผมว่าอันไหนมึนสุดพิกุลทองเนี่ย
มึนแล้ว อ๋ออาจจะมีเขาเขาเติมความเย็นอะไรอย่างนี้ด้วยทำให้เราแบบอ่า
ผมว่าแม่งแรงสุด ใช่ อืมแล้วเย็น
รู้สึกมึน
อือหือก็ประมาณนี้อ่ะ
เนี่ยก็ดูดเพลินเออประมาณนี้ใช้ได้ใช้ได้เลยอืมใช้ได้ก็ถ้าใครสนใจอะไรก็สนใจสอบถามสั่งซื้อมาที่ at hotvape ได้เลยเรามีจำหน่าย
ปิ้งตรงนี้อืม
อ่าโอเคก็ทักมาสอบถามได้เลยว่าสนใจเป็นตัวไหนราคาสุดคุ้มได้ไปนี่คุ้มแน่นอน
ใช่แล้ว
แล้วก็รสชาติอร่อยอ่าหอมหวานก็รีวิวของพันธุ์ไทยก็มีประมาณนี้เดี๋ยวถ้ากินใหม่มาเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวอีกเพราะว่าใช้ได้ก็ทำมาโอเคคุณภาพดีอ่ะครับผมกันก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กด
อืม อร่อยอร่อย
Subscribe กดแชร์กดอะไรก็ตามแล้วก็อ่าอย่าลืมคอมเมนต์คอมเมนต์ให้เราด้วยว่าเอออันนี้หรือว่าคุณไปชิมมาแล้วเออรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วเราก็จะได้เอามาแบบอ่ามาแชร์กันมาปรึกษากันอะไรอย่างนี้อ่ะโอเคก็จบไปเพียงเท่านี้งั้นก็วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมครับ
คอมเมนต์ด้วย อืม ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ